เอาแล้ว กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
ค่ะปู่พาแฟนคลับทางช่องมาตามในทางตัวเลขค่ะปู่ ต่องวด มานหลายบ่ค่ะปู่
จักเขาเจ้ามันบ่มัน
โอ้ยคือว่าหมานกันหลายเห็นเนาะปู่
ได้เป็นแสน
ผู้ละ50,000ผู้ละแสนเห็นว่า
ได้ข่าวว่าคนนำบ้านได้150,000
บ่เออได้ไป150,000ถือคักเนาะ
เขาเจ้าฝันดี
ถือหลายได้ปู่ในบ้านก็ถือหลายได้ค่ะ
เขาเจ้าฝันดี
ทั้งฝันดี ก็เลยว่า มาเข้ากับเลขปู่ เลาเลยได้หลาย
พวกหน้าเอารถมาเจิมมื้อหั้นน่ะทะเบียนตรงอะปู่พากันได้ลอตเตอรี่5-6ใบพุ่นนี่หั่น58นั่นเขาเจ้ามาขายหลังจากกลับมาแต่เจิมรถนั่น
น่า เอารถมาเจิมมันน่ะบ่
ค่ะคือกลับเมียเขาเจ้ามาขายเอาพากันเอา ลอตเตอรี่5-6ใบ
มาแล้ว
หมาน
<laughs>
บนห้องว่าซั่น
เนี่ย
<laughs> ครับคุ้มอยู่
ให้เปิดดวงให้ก่อนแน่จังเจิมให้
แม่นบ่ปู่
<laughs>
เปิดดวง
ทะเบียนเลขท้ายรถ
อืม
58
58 84แม่น
5884ติ
ทะเบียน มันว่าตรงกับเลขปู่พอดีเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่
อืม
เอาเบิดเลย
ช่วงที่ปู่วงกลมพอดีแม่นบ่ที่เขามาเอา
5-6 ใบ ปู่วงกลมแล้ว
อืม
มาวันที่เท่าใดปู่วันที่14 15แล้ว มันว่า 13
โอ้ มามือเลขออกก่อน
บ่แม่นเด้ค่ะปู่13หรือ14นี่ล่ะ
15
เออ10เออแม่นๆๆ 15เพราะว่าอั่นเพิ่นมาฮอดบ้านที่13
มาวันที่ 15
คนมาเปิดดวงหลายเนาะค่ะปู่มื้อนี้ก็ได้ป๊าด
ก็จะออกรถไหม ขั้
รายชื่อใหม่ๆเลยตัวนี้
นมาเจิม ขั้นได้สองยัง48 58
ขั้นสองอีกนะปู่
ขั้นสองยังมา4858 อยู่
โอ้
พวกมันนี่ออกรถยังไม่มีแต่58 58กูขั้นเลย
อืม
เจิมเมื่อสามขั้น
หามีแต่58
แม่น
โอ้หมานอีกเนาะตรงกับเลขปู่
พวกมันแม่สนับ
อืม
พากันหมานคัก
บ่ขั้นได้สามมัน91
โอ้ก็ออก19
ออก19
ออกเบิดทุกคันเลย
อืม
ทั้งสามขั้น
อืมหมานคัก
พวกมันนี่บอกถ้าป้ายแดงมากสนับ
<laughs>
<laughs> รถใหญ่ก็จะ
ค่ะ วันนี้แนวทางเป็นจั่งใดคะปู่
แนวทางก็เป็นทั้งสิ้นละ
นี่บ่ค่ะ เป็นกระดาษแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยแอดมินเปียกเบิด
ฝนตกค่ะปู่
ค่ะ ลุยฝนมาหาปู่เนาะ
บูฟ้าลุยฝนมาเลย
ค่ะ
วิ่ง5กับ6เป็นงวดที่เท่าใดปู่เลขวิ่ง
วิ่ง 5 กับ 6งวดที่42
อ๋อสูตรเก่าแม่นบ่ค่ะปู่
หลักหน่วยล้วนๆมันเป็นเลขวิ่งเนี่ย
อ๋อต่อเดินต่อ
ก็ยังงวด 10 เฮาก็วิ่ง 0 กับ 1 เนาะ
ค่ะ
0 กับ 1 มันก็ 1 เพิ่นเฮาเอาแต่ 0 หลักหน่วยมา เฮาคัดเอาแต่ 0 หลักหน่วยออก 10
ค่ะ ออก 10
ออก 10 งวดที่ผ่านมาเฮาให้ 8 กับ 9 มา
แม่นค่ะ โอ้ เน้นใส่คักเนาะปู่เนาะ จังๆ เลย
58 เม็ดเดียวเนาะ
งวดที่ผ่านมาเฮาให้ตัวนี้
ขนลุก
นี่ 8 กับ 9 เห็นบ่นี่
แม่นค่ะ
แม่นค่ะปู่
นี่ 8 กับ 9 มาหน่วยเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ละล่างเฮาก็เลยเน้นตัว 8เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเขาจะสับสนมันหลายตัวมัน22ตัวกว่านี้ทั้งนั้นถ้า 8 กับ 9 ไม่มาจะมา 7 1 7 2สินะ
แม่นค่ะ
อืม
มันเฮาเลยว่าตัวนี้มันทันได้หลุด
อืม
งวดที่ 41
ค่ะ
ค่ะ
มันเฮาก็จะสิรุ่นมันหลายตัวมันมาเฮาอันหลายตัวเฮาแล้วมาเน้น
ค่ะ
8 คือเอาหน่วยอันมานี่
ค่ะ
ค่ะ
เฮาคัดเอาหน่วยมันเฮาเลยมาเอาตัวนี้เป็นหลักสิบ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยงวดที่ 41
อืม
คัดเน้น
ค่ะ
เฮาคัดเน้นมันสิมีแต่58ตัวเดียว
อ
แม่นอยู่ปู่ เพืราะว่านี่เนาะเลขติดของปู่เนาะนี่8246ปู่ว่าปู่
ม
นะ
คัดใส่ตรงนี้
จั่งแม่นเข้าคักเข้าแน่เนาะปู่ วงกลมเม็ดเดียวแหม
8 2 4 6มันก็มาเด่นที่ 8เห็นบ่
ค่ะ
8 2 4 6มีแต่ 8ป่ะ
ค่ะ
มี 2พร้อมเฮาเลยมาเน้น
ค่ะ
2 เป็นตัวรองนะ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละเลขวิ่งมันงวดนี้มันเลยเป็น2ตัวคือเก่าเลขวิ่งหลักหน่วยมันเป็น2 ตัว
หลักหน่วยเนาะค่ะนี่
นี่อันนี้ก็2ตัวคือเก่าอันบ่
ค่ะ
ค่ะ
5 กับ 6
5 กับ 6 งวดที่ 42
วันที่ 42
เลขวิ่งนี่เข้ามา
วิ่งล่าง
แต่ว่าคันฟันวิ่งนี่เด่นตัว
42 งวดแล้ว
41 งวด
ใดปู่ ปู่ฟันวิ่งเด่นตัวใดคะ
เฮาก็เลยมาจับเน้นเลยเอาตัวเน้นงวดก่อนมันเน้นได้แต่58ตัวเดียวมันมา
ค่ะ
<coughs> งวดนี้หลายตัวเนี่ยเฮาเน้น4คู่
เน้นสี่คู่
เอาแต่ตัวเน้นเลย
วิ่งนี่ไหมคะปู่ ปู่เน้นตัวใดวิ่ง5กับ6
วิ่งเนี่ยว่าถ้าเน้นที่แน่ๆมันจะเป็น6นี่ล่ะที่แน่ๆ
ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันเน้นแต่ว่าที่แน่ๆสิเป็น6
ว่า 6 จับคู่หลายกว่าหมู่บ่น่ะ
6มันมาแห้งก็หา 6มันมาแห้งก็หาเห็นบ่หามีตัวเดียวเห็นบ่
อืม
แต่ว่า36นี่งามกว่าหมู่เด้ปู่
6มันมาแห้งก็หา
36ก็มายากหนูย้านเป็น96อยู่งวดนี้เนาะพี่น้องปู่ว่าคันบ่ทันละเน้นแต่ว่าคันเน้นคือเน้น6ว่าซั่นปู่ว่าฟังดีๆเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะคันแม่นว่าไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็หยิบที่ติด6นี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
6 วิ่ง 5 กับ 6 หลักหน่วย แม่นบ่ปู่
เขาจัดให้มันเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
5กับ6งวดที่42ใน41งวดนั่นมันสิมาแต่หน่วยล้วนๆ
อ๋อ
มาแต่หน่วยอย่างเดียว
แต่ว่ามันมา10มาหน่วยได้อยู่เดะแต่ว่าคือจัง1กับ0จังซี้เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย0กับ1เห็นบ่มันมาออก10มันก็ออกนำกัน
อ๋อ มันก็สามารถมานำกันได้คือกัน
วันบางวันก็ออกนำกัน นั่นล่ะ
แต่ว่าคือบ่อัน หานี่คือบ่ติดหลักช่วงนี้ปู่เป็นจั่งใดคือบ่ติดหลัก
มันแม่นหลัก10
หานี่ไหมคะหลักหาหน่วยนี่ไหมคะคือบ่ติด3
หลัก 10
5 9 5เป็นสิคือบ่ติด
มันมีส่ำนี้
อ๋อได้คู่เดียว
มันเน้นได้ส่ำนี้
เฮ็ดออกมาได้ส่ำนี้
ได้ ได้แค่ 4 5ตัวเดียว
มันอิหยังแห้งบัดเราก็เบิ่งเอาอิหยังมาแห้ง
หก หกมีหลายกว่าหมู่
เอาพี่น้องปู่ว่าให้เบิ่งเอานะคะเนาะว่าตัวใดมาแห้งนะคะเนาะ พี่น้องก็ลองไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งนะคะ ก็ตัวเลขแนวทางนะคะก็ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะวิ่ง5กับ 6 นะคะ
เฮาก็เน้นส่ำเก่านั่นล่ะ
เรียนซ้ำเก่า
เน้นส่ำเก่า
แต่ว่าสิมีวงเม็ดเดียวอยู่แม่นบ่คะปู่
จักสิมีบ่มีเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆ
<laughs> ปู่ว่าจักสิมีบ่มีแต่ก็ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะก็รอเลาะโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปู่มีวงให้
ปู่นี่เฮ็ดให้ อั่น เซอร์ไพรส์ตลอด
มีเลขบนให้นำบ่คะงวดนี้ปู่
อาจจะ
อาจจะ มีคือเก่าละ
เราก็เบิ่ง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะ
ผู้ใดสายรูดก็พิจารณาตัวนี้
พิจารณา 5กับ 6มันบ่ปู่
ยังไม่หลุด
แต่ว่าตัวเน้นคือเน้น6 เนาะพี่น้องเนาะ
41 งวดยังไม่หลุด หนึ่งตัวมาตัว
อ๋อวิ่งหนีมาตัวหนึ่งแทนแน่นอนนะปู่
งวดนี้เป็น งวดที่42
งวดที่42เอาพี่น้อง
มันก็เดินยาว แต่ว่าก็มีสิทธิ์ล่วงได้คือกัน
ค่ะ
<laughs> เฮาพิจารณาเอา
แม่นแล้วปู่มีสิทธิ์มีสิทธิ์อันมีสิทธิ์
ในสุด
โอ้ยบอกผิดบอกถูกแล้วล่ะหนาว
<laughs>
อืม
มีอันสิทธิ์หลุดได้เนาะปู่เนาะ
หนาวสั่น
แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะคะ
เลขวิ่งปู่ก็เน้นที่5กับ
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะพี่น้อง
หลักหน่วยเด้อค่ะ
เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางตัวเด็ดตัวดังนะคะเนาะกับแนวทางของปูนะคะก็
ปู่จับคู่ให้ 4 3 6 9
เป็นนะคะ เลขที่งามนะคะเนาะปูก็ว่านะคะเลขวิ่ง5กับ 6นะคะปูว่าสิบ่เน้นนะคะตัวที่เน้นคือ 6 นะคะฟังจากปากปูดีๆเด้อค่ะพี่น้องคะ
วิ่ง เลข 6เด้อค่ะ เพราะว่าลงท้าย6 หลายกว่าหมู่เนาะปู่เนาะถึงบ่วงกลมก็ คนถ้าคนเบิ่งเป็นก็เบิ่งเป็นแหล้วเนาะปู่
พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
วิ่งก็ว่าสิมา6แล้วค่ะงวดนี้
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะให้พี่น้องสุขหมานสุขุสุขคนนะคะร่ำๆรวยๆด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
มาหน่วยท้ายแล้วค่ะ